พวกเขาแค่คิดว่าเธอเป็นผู้หญิงธรรมดา แต่เมื่อปืนช็อตไฟฟ้าถูกชักออกมา โลกทั้งใบก็เปลี่ยนไปในพริบตา เพราะเธอ ไม่ใช่แค่ภรรยา แต่คืออดีตหน่วยรบพิเศษ ที่ฝึกมาเพื่อกำจัดศัตรูโดยไม่ให้มีเสียงร้อง และที่แย่กว่านั้นคือ ทีมของเธอ ล็อกเป้าหมายไว้หมดแล้ว พวกเขาจะหนีทันหรือไม่ ใครกันแน่ที่กำลังถูกจับตามอง และอะไรคือความลับ ที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของผู้หญิงคนนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณเดาเรื่องนี้ออก คุณคิดผิดแน่นอน ดูให้จบแล้วคุณจะไม่ลืมเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต แน่นอนต่อไปนี้คือเรื่องเล่าแนวลุ้นระทึกในภาษาไทยจากหัวข้อ เจ้าหน้าที่สมาคมหมู่บ้านชักปืนช็อตใส่ภรรยาของผม โดยไม่รู้ว่าเธอคือหน่วยรบพิเศษ และทีมของเธอเล็งเป้าไว้หมดแล้ว เรื่องราวนี้แบ่งบรรทัดเพื่อให้เหมาะสำหรับการเล่าเสียง เน้นความตึงเครียดการบรรยายประสาทสัมผัส และจุดไคลแม็กซ์ที่ช็อก เสียงฝีเท้าเหยียบพื้นซีเมนต์อย่างมั่นคง เงาร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านที่เงียบสนิท เธอสวมเสื้อกล้ามสีดำ สายตาจดจ้องไปยังประตูไม้ที่ยังปิดสนิทเหมือนมันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อากาศร้อนจัด เหงื่อซึมออกจากหน้าผาก แต่ใบหน้าของเธอกลับเย็นชาราวกับไม่มีต่อมความกลัวในร่างกาย เสียงตะโกนจากอีกฟากของรั้วพุ่งเข้ามา ชายสามคนใส่เสื้อกั๊กโฮเดินเข้ามาพร้อมอุปกรณ์ที่ไม่น่าจะมีไว้ในงานของพวกเขา หนึ่งในนั้นถือ taser สายตาเต็มไปด้วยความยโส เขายกอุปกรณ์ขึ้น พร้อมคำพูดที่เหมือนคำขู่ ถ้ายังไม่ถอยออกไป เราจะใช้กำลัง หญิงสาวไม่ตอบ เพียงแค่ก้าวเท้าไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว ดวงตาสีเข้มของเธอจับจ้องตรงไปที่เขา นิ่งเฉียบ เหมือนนักล่าที่กำลังตัดสินใจว่าจะฆ่าเหยื่อด้วยวิธีไหน taser ถูกปลด safe เสียงคลิกเบาๆดังขึ้น ก่อนที่ปลายนิ้วของชายคนนั้นจะกดปุ่ม ทุกอย่างเงียบลงชั่วขณะ แม้แต่ลมหายใจก็หยุดนิ่ง แต่ยังไม่ทันที่กระแสไฟฟ้าจะพุ่งออกไป เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นเหนือหลังคาบ้าน แสงเลเซอร์สีแดงจ่อจุดไปยังหน้าอกของชายทั้งสาม แม้แต่คนที่ถือ taser ก็ต้องหยุดมือทันที จากต้นไม้สองฝั่งถนน ชายสวมชุดพรางลายพิเศษโผล่ออกมาพร้อมปืนไรเฟิลติดกล้อง ไม่มีเสียง ไม่มีคำเตือน หญิงสาวยังไม่ขยับ เพียงแต่พูดเบา ฮ่าฮะ1 2 3 ทั้งสามคนทิ้งอาวุธลงพื้น มือยกขึ้น ใบหน้าซีดเผือด ไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว เธอก้าวเข้าไปอีกสองก้าว ย่อตัวเก็บ taser ขึ้นจากพื้น หมุนมันในมือ ก่อนจะยื่นกลับให้เขา อย่าใช้สิ่งที่คุณไม่เข้าใจ เธอกล่าวด้วยเสียงราบเรียบ แต่เยือกเย็นยิ่งกว่าความมืดรอบตัว มือของชายคนนั้นสั่นอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีคำพูด ไม่มีข้อแก้ตัว จากนั้น เสียงคลิกจากหูฟังของเธอก็ดังขึ้น ภารกิจยืนยันเป้าหมายควบคุมเสร็จสิ้น เธอพยักหน้าเบา ฮ่าฮะ และหันหลังกลับ ขณะที่ทีมของเธอค่อยๆหายไปกับเงาของต้นไม้ บ้านทั้งหลังเงียบ ยกเว้นเสียงหัวใจของคนที่เพิ่งรู้ว่าพวกเขาเกือบทำลายชีวิตตัวเองด้วยนิ้วเดียว เธอเดินกลับไปยังรถยนต์ที่จอดอยู่ริมถนน กระจกหน้ารถสะท้อนภาพฟ้าเทาและกิ่งไม้ที่ไหวเบา ฮ่าฮะ เธอเปิดประตู ขึ้นไปนั่งบนเบาะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดส่งข้อความเพียงหนึ่งบรรทัด พวกเขาได้บทเรียนแล้ว ไม่กี่วินาทีต่อมา รถ SUV สีดำอีกคันเคลื่อนตัวออกจากซอยข้างบ้าน ไม่มีทะเบียน ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ทุกการเคลื่อนไหวถูกวางแผน ทุกมุมมองถูกควบคุม ในระยะไกล ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้องเฝ้าระวังของหัว ยังคงจ้องหน้าจอมอนิเตอร์ มือที่เคยมั่นใจสั่นอย่างเห็นได้ชัด เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา พยายามโทรออก แต่เสียงที่ดังกลับมาคือ หมายเลขนี้ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เขาเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮะ มองกล้องวงจรปิดที่เพิ่งดับไปเมื่อครู่ ไฟในห้องกระพริบ ก่อนจะดับวูบลงทั้งระบบ บัดนี้ เขาเองก็เป็นเพียงแค่เป้าหมายต่อไป อีกฝั่งหนึ่งของเมือง หญิงสาวคนนั้นยิ้มบางๆขณะขับรถผ่านแสงไฟริมถนน วิทยุในรถกระซิบเสียงเพลงบรรเลงคลอเบา ฮ่าฮะ ไม่มีใครรู้ชื่อของเธอจริง ฮ่าฮะ ไม่มีใครรู้ว่าทีมของเธอซ่อนอยู่ที่ไหน และไม่มีใครรู้ว่า สมาคมหมู่บ้านแห่งนี้ เพิ่งประกาศสงครามกับคนที่พวกเขาไม่ควรแม้แต่จะสบตา เรื่องจริง บางครั้ง ก็ไม่ต้องมีเสียงระเบิด หรือเสียงปืน แค่การจ้องกลับ ด้วยสายตาที่เคยผ่านสนามรบมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ก็เพียงพอจะทำให้ศัตรูรู้ว่า เขาได้เดินเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่ควรย่างกราย และในค่ำคืนนั้น หมู่บ้านเงียบสงบ แต่นั่นไม่ใช่เพราะความปลอดภัย มันคือความกลัว ที่แทรกซึมอยู่ทุกมุมบ้าน กลัวว่าเธอ จะกลับมาอีกครั้ง พร้อมทีม ที่ไม่เคยพลาดเป้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว เช้าวันต่อมา ประตูหน้าสำนักงานของสมาคมหมู่บ้าน ถูกเปิดออกอย่างแรง เอกสารหลายฉบับถูกวางไว้บนโต๊ะประชุม มีเพียงประโยคเดียวเขียนด้วยหมึกดำบนแผ่นกระดาษหนา เรารู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง ไม่มีลายเซ็น ไม่มีชื่อผู้ส่ง แต่ทุกคนในห้องต่างจำเสียงในวิทยุคืนนั้นได้ดี เจ้าหน้าที่หลายคนยื่นใบลาออก บางคนขนของออกจากโต๊ะโดยไม่กล่าวคำลา อีกหลายคนปิดโทรศัพท์ ลบบัญชีโซเชียลทุกช่องทาง ชายผู้เคยสั่งยิง taser นั่งนิ่งบนเก้าอี้ ฝ่ามือที่เคยกุมอาวุธสั่นจนจับปากกาไม่อยู่ เขายังไม่ลืมแสงเลเซอร์สีแดง ที่เจาะจุดบนหน้าอกเขาอย่างแม่นยำราวกับลมหายใจ ด้านนอก หญิงสาวเดินอย่างสงบในสวนสาธารณะ เด็กๆวิ่งเล่น นกบินข้ามท้องฟ้า เธอหยุดที่ม้านั่งตัวหนึ่ง หยิบกาแฟขึ้นจิบ พลางมองจุดหนึ่งในอากาศอย่างนิ่งงัน เสียงจากหูฟังในกระเป๋าดังขึ้นอีกครั้ง ภารกิจถัดไปได้รับการยืนยันเป้าหมายใหม่อยู่ในรายการแล้ว เธอพยักหน้าช้า ฮ่าฮะ ก่อนพูดกลับไปอย่างเรียบเฉย ส่งพิกัดมา และในวินาทีนั้น ที่หมู่บ้านอีกฝั่งของเมือง ไฟในกล้องวงจรปิดเริ่มกระพริบ อีกครั้ง ไฟกระพริบติดติดดับ ฮ่าฮะ จากนั้น ก็ดับลงทั้งระบบ หน้าจอมอนิเตอร์กลายเป็นสีดำสนิท เสียงพัดลมในห้องเงียบลงอย่างผิดปกติ เจ้าหน้าที่เวรยามคนเดียวที่เหลืออยู่ รีบคว้าไฟฉาย แต่ก่อนที่เขาจะกดปุ่มเปิด หน้าจอกลับติดขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมภาพถ่ายเก่า ฮ่าฮะ ใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง ในชุดเครื่องแบบพิเศษ ยืนอยู่หน้าฐานทัพในต่างประเทศ ข้างภาพมีข้อความสั้น ฮ่าฮะ เรามองเห็นทุกที่ คุณแค่ไม่เคยรู้ตัว มือของเขาสั่น เหงื่อไหลอาบขมับ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดเจนในความเงียบ ทันใดนั้น มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง ช้า หนักแน่น เป็นจังหวะที่เหมือนมีการฝึกฝน เขาไม่กล้าแม้แต่จะลุก มือยังคงวางบนโต๊ะ ตาไม่กล้าละจากหน้าจอ เสียงเคาะหยุดลง เงียบสนิท จนกระทั่ง เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น เป็นเสียงแบบอนาล็อก ที่ไม่มีใครใช้มานานหลายปี เขาค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบมัน กดรับ แนบหู และเสียงจากปลายสาย ก็พูดเพียงประโยคเดียว อย่าทำอะไรที่คุณไม่สามารถย้อนกลับมาแก้ได้ จากนั้น สายก็ตัดไป ทิ้งไว้เพียงเสียงลมหายใจของเขา กับความรู้สึกบางอย่าง ที่เริ่มก่อกินหัวใจทีละนิด ความรู้สึกนั้น คือความกลัวที่แท้จริง เพราะเขารู้แล้วว่า สิ่งที่เขาเผชิญ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดา แต่คือคนที่ผ่านนรก และยังยืนหยัดกลับมา พร้อมทีม ที่รอแค่คำสั่งเดียว เพื่อทำให้ทุกอย่าง เงียบสนิท โดยไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว หน้าต่างห้องที่ปิดสนิทอยู่ดี ฮ่าฮะสั่นไหวเบาๆราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่นอกตัวอาคาร เจ้าหน้าที่คนนั้นหันขวับไปมอง แต่ไม่พบอะไร เพียงแค่เงาดำของต้นไม้ที่ไหวตามลม เขาค่อยๆลุกจากเก้าอี้ เดินไปล็อกกลอนประตูแน่นหนา ก่อนจะรีบปิดม่านทุกบานราวกับกลัวใครมองเข้ามา ภายในห้องเงียบสงัด แต่ในความเงียบนั้น กลับรู้สึกเหมือนมีใครกำลังเฝ้าดูอยู่ เขานั่งลง หยิบกระดาษเปล่าขึ้นมา แล้วเริ่มเขียนจดหมายลาออกด้วยลายมือสั่นฮ่าฮะแต่ก่อนที่เขาจะเขียนคำว่าขอลาออก เสร็จ ไฟในห้องก็ดับลงอีกครั้ง ในความมืด หน้าจอคอมกลับติดขึ้นมาอีกหน และคราวนี้ คือภาพถ่ายทอดสด ของบ้านเขาเอง มุมกล้องจากสูง เห็นทั้งสนามหญ้าประตูรั้ว และหน้าต่างทุกบาน เขาอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา แสงเลเซอร์สีแดงฉายจุดเล็กๆไปยังกลางอกบนจอ ไม่ใช่ภาพเก่า ไม่ใช่การขู่ แต่นี่คือคำเตือนขั้นสุดท้าย เขาทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะเขารู้ดีว่า เขาได้ล้ำเส้นบางอย่าง และไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีก และที่สำคัญที่สุดคือ เขาไม่รู้เลยว่า อีกกี่คนในสมาคม ที่ยังไม่รู้ว่า ตอนนี้พวกเขาอยู่ในเป้าหมายแล้ว เป้าหมาย ที่ไม่สามารถหลบหนีหรือซ่อนตัวได้ เพราะเธอและทีมของเธอ ไม่เคยพลาดใครเลย แม้แต่คนเดียว ลมเย็นจากช่องระบายอากาศพัดวูบเข้ามาในห้อง กลิ่นบางอย่าง แปลก และไม่คุ้นเคย ลอยปะปนมาในอากาศ เขาเงยหน้ามองช่องแสงเหนือศีรษะ ที่ควรจะไม่มีใครเข้าถึงได้ แต่ฝุ่นบนขอบตะแกรงกลับถูกรบกวน มีรอยนิ้ว เล็ก คม และเปื้อนบางสิ่งคล้ายคราบน้ำมัน เจ้าหน้าที่คนนั้นรีบลุกขึ้น คว้ากระเป๋า เปิดประตูหมายจะหนี แต่ประตูถูกล็อกจากด้านนอก มือถือในกระเป๋าก็ไม่มีสัญญาณ เขาตะโกน เคาะ ร้องเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับใด ฮ่าฮะ นอกจากเสียงหนึ่ง แผ่วเบา จากลำโพงที่ติดไว้มุมเพดาน เสียงนั้น เป็นเสียงผู้หญิง เย็นชา ราบเรียบ แต่ชัดเจน หนึ่งในพวกคุณ ออกคำสั่งยิง taser ใส่ภรรยาฉัน แต่พวกคุณทุกคน ต้องรับผลร่วมกัน เสียงตัดไป ก่อนที่ไฟฉุกเฉินจะกระพริบเป็นสีแดง กล้องวงจรปิดในห้องหมุนช้า ฮ่าฮะ จ้องมาที่เขาโดยตรง เขาทรุดตัวลงกับพื้นอีกครั้ง กุมศีรษะ กลั้นหายใจ และทันใดนั้น เสียงปังดังขึ้นจากด้านบน เหมือนฝ้าเพดานถูกกระแทกจากด้านใน จากนั้น ความมืดก็กลืนทุกอย่างไป และอีกฟากของเมือง ในคอนโดหรูระดับสูง หญิงสาวคนเดิม ถอดหูฟังวางลงบนโต๊ะ เธอยืนขึ้น เดินไปยังหน้าต่าง แสงพระอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบใบหน้าของเธอ นิ่ง มั่นคง ไร้รอยยิ้ม ข้างตัวเธอ มีสมุดเล่มหนึ่งวางเปิดอยู่ ภายในเขียนรายชื่อบุคคล ที่เคยล้ำเส้น ชื่อบางชื่อถูกขีดฆ่า บางชื่อถูกวงไว้ด้วยหมึกแดง และชื่อถัดไปกำลังจะถูกขีดฆ่า ในค่ำคืนนี้ ลมยามเช้าพัดผ่านม่านโปร่งแสง เสียงรถบนถนนไกล ฮ่าฮะ ยังคงหมุนวนในจังหวะของชีวิตเมือง หญิงสาววางสมุดลงอย่างแผ่วเบา ปิดหน้าสุดท้ายด้วยปลายนิ้วที่นิ่งสนิท เธอเดินไปชงกาแฟ เปิดเพลงแจ๊สคลอเบา ฮ่าฮะ ราวกับเป็นเช้าวันธรรมดาอีกวัน แมวตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมานั่งบนขอบหน้าต่าง มองเธอด้วยดวงตากลมโต ก่อนจะคลอเคลียขาเธออย่างวางใจ เธอก้มลงลูบมัน แล้วยิ้มเล็กน้อย ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความสะใจ หรือชัยชนะ แต่เป็นรอยยิ้ม ของคนที่รู้ว่า เธอไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป นาฬิกาบนผนังเดินถึงเลข8แสงแดดลอดเข้ามาเต็มห้อง เธอหยิบกระเป๋าหนังสีดำ ติดเข็มตราพิเศษไว้ที่ข้างใน ก่อนเดินออกจากห้อง ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมของกาแฟ กับความเงียบสงบที่หลอกตา เพราะไม่มีใครรู้ว่า หญิงสาวในชุดธรรมดาคนนั้น คืออดีตผู้บังคับการหน่วยลับ ที่ไม่มีชื่อในประวัติราชการ ไม่มีรูปในระบบ ไม่มีใครกล้ายืนยันว่าเธอเคยมีตัวตนจริง แต่สำหรับบางคน ชื่อของเธอ คือประโยคสุดท้าย ที่พวกเขาได้ยิน ก่อนโลกทั้งใบจะมืดสนิท และไม่มีวันได้ลืมตาอีกเลย